จากความพยายามของทุกฝ่าย รวมทั้งกองทัพที่ต้องการให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ และไม่ให้ประชาชนส่วนรวมของประเทศได้รับความสูญเสียและเดือดร้อนไปมากกว่านี้ จึงได้มีการเรียกฝ่ายขัดแย้งกลุ่มต่างๆมาพูดคุย เพื่อหาทางออกร่วมกันถึงสองครั้ง จนในที่สุดไม่สามารถหาทางปรองดองได้ คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมการบริหารประเทศ เพื่อให้ระบบการบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งฝ่ายบริหาร นิติบัญญัติ ตุลาการ ได้รับการยอมรับเคารพนับถือ เพื่อความชอบธรรมเป็นประโยชน์กับคนทุกพวกทุกฝ่าย ให้สังคมน่าอยู่สงบเรียบร้อย และทุกอย่างต้องอยู่ในระบบยุติธรรม ลดความขัดแย้งในทุกมิติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาที่ค้างคาที่ทำให้การบริหารงานขับเคลื่อนประเทศต้องชะงักไปโดยทันที โดยการเชิญปลัดกระทรวง อธิบดีทุกกระทรวง ผู้บริหารระดับสูง จากรัฐวิสาหกิจ ภาคการธนาคาร ภาคเอกชนมาร่วมหารือกัน โดยให้ปลัดทุกกระทรวงทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรี มีข้าราชการประจำเป็นผู้ขับเคลื่อนงาน แบ่งงานออกเป็นหกกลุ่มงาน เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เดินหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์ของคนในชาติ
ผมจะดำเนินการ กำกับดูแลติดตามสนับสนุนการทำงานของทุกสมาคมอย่างเต็มที่ภายใต้กรอบอำนาจอะไรที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศชาติเราให้ก้าวหน้าไปข้างหน้า โดยจะมีการกำกับดูแลเหมือนกับทหารกำกับดูแลจากข้างบนลงไปข้างล่างมีการสื่อสารสองทางข้างล่างขึ้นข้างบนรับฟังปัญหาแก้ปัญหาอย่าเอานโยบายไปแล้วโดยที่ไม่ดูปัญหาและมันก็ดันต่อไปมันก็ไม่สำลิดไม่ได้ผลสำลิดสำเร็จแต่ไม่สำลิด นะเพราะฉะนั้นวันนี้กองทัพไม่ใช้คำว่าเป็นผลสำเร็จมีประสิทธิภาพไม่ใช้ต้องมีผลสำเร็จคือจับต้องได้เป็นรูปธรรมสิ่งที่เร็วที่สุดนี่คือเรื่องข้าว นะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปเรียนถึงชาวนาด้วยว่าเราจะทำให้เร็วที่สุดเรื่องข้าวมันก็จะมีสักมีก้อนแรกก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองใช่ไหมตามมาเพราะมันต้องมีส่วนหนึ่งมีเงินอยู่แล้วส่วนหนึ่งต้องกู้เงิน การ ขายข้าวนอกประเทศผมระงับไว้ก่อน จี ทู จี ทู อะไรก็ไม่รู้เอาเฉพาะที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็ว่าไปตรงไหนที่มีปัญหาอยู่ในคดีศาลต้องหยุดตรงนั้น นะ จี ทู จี ในประเทศว่าไปทำให้ยุติธรรมผมให้ศาลเป็นคนตัดสินอะไรที่มีปัญหาต้องระงับก็ไปหาหนทางอื่น นะต้อง ทบทวนความไม่ได้ไปไล่ล่าใครเพื่อให้เกิดไม่งั้นเงินมันจะ มีปัญหานะ อีกเรื่องหนึ่ง ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องต้องต้องเร่งพัฒนาเศรษฐกิจระดับล่าง ทำให้เงินมันมีการหมุนเวียนข้างล่างในตลาดในใน ระดับล่างให้มากขึ้น เงินหนึ่งส่วนหนึ่งจาก ข้าวที่คืนสู่ประชาชน นะเราต้องหาทางที่จะ ทำให้เงินเข้ามาใน ระบบมากขึ้นนะครับวันนี้เห็นประชาชนก็หน้าแห้งไปหมดแล้วสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่ให้ผมให้นโยบายกับผอ.ไปแล้วว่ากับท่านผู้ช่วยผมไปแล้วว่า ทำไงเราจะดูแลเรื่องราคาสินค้าให้มันได้นะ แล้วเรื่องให้มันเป็นอยู่แต่ข้อมูลที่แท้จริงให้มันเพียงพอให้มันชอบธรรมทั้งผู้บริผู้ให้ ผู้ขายผู้ซื้อนะผู้ให้บริการผู้รับบริการทั้งหมดนะพลังงานเชื้อเพลิงอะไรต่างๆครับมาคุยกัน นะ
จากนั้นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้พบปะทำความเข้าใจกับคณะทูตานุทูต ผู้แทนองค์การระหว่างประเทศ ผู้ช่วยทูตทหารทุกเหล่าทัพที่ประจำประเทศไทย ทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คน จาก ห้าสิบแปด ประเทศ โดยมีระดับเอกอัครราชทูตจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน และผู้แทนจากองค์กรระหว่างประเทศจำนวน ยี่สิบสอง คน
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นทำให้มีสัญลักษณ์ใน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 ทางที่ดีขึ้นเป็นสัญญาณในทางที่ดีขึ้นว่าประเทศประเทศชาติของเรา พอจะมีทางก้าวเดินไปข้างหน้าได้ในอนาคต
This is a very positive indicator for uh, security situation in Thailand, and in turn can inform people that Thailand is moving toward the right direction in a very positive way.
ในทั้งหมดของการประกาศใช้กฎศึกมีทั้งหมด สิบหก มาตรา เราใช้เพียง สองสาม มาตราเท่านั้นเพื่อลดความขัดแย้งเพื่อป้องกันและปราบปราม กับผู้ใช้สงคราม
Under the um, Martial Law Act, there are at least sixteen um, sections. We only apply two sections to deal with the current situation, particularly with the military-grade weapons and um, explosive device.
ในส่วนของมาตราที่เหลือนั้นถึงแม้จะมีการประกาศใช้ก็ตามแต่ก็ยังไม่มีความจำเป็นในการจะใช้ปฏิบัติ
The other section that been announced, even though we have announced that that uh, few more sections, but we haven't uh, enforced that yet.
เช่นในการยึดในการทำลายในการห้ามเข้าออก ขับไล่มีหลายมาตราด้วยกันซึ่งเราไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่อยากให้เหตุการณ์มีความแรงมากขึ้นและไม่อยากให้ไปเข้าข่ายในเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน ตามที่ โลกในปัจจุบันได้ เฝ้าจับตาเฝ้ามองอยู่
There are many sec- sections in the um, Martial Law Act that allow us to use the violence or coercive manner, uh, measures, but we still um, exempt from using that because we try our best to avoid the uh, human rights violation, which is, of course, this is the key issue for the international community.
สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือปกป้องผลประโยชน์ของมิตรประเทศที่อยู่ในประเทศไทยนั่นคือหลักการสำคัญที่สุดประการหนึ่งที่เราตัดสินใจในการใช้ในการปฏิบัติในครั้งนี้
And of course, the most important um, factors uh, behind our decision making is we must take good care of the interests of our foreign friend in Thailand.
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้ประชุมคณะประสานงาน คสช.ทั้ง เจ็ด คณะ เพื่อมอบนโยบายและแนวทางในการเร่งรัด การขับเคลื่อนปัญหาที่มีความสำคัญ โดยได้สั่งการให้แก้ไขปัญหาเร่งด่วน ในเรื่องปัญหาปากท้องของประชาชนเป็นอันดับแรก หลังจากนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้เข้าร่วมประชุมกับคณะทำงานด้านเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนการทำงานด้านเศรษฐกิจของประเทศ โดยที่ประชุมได้หารือเรื่องเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการ ได้แก่การจ่ายเงินคืนให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าว การจัดทำงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ พร้อมด้วยรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ แถลงภายหลังทำพิธีรับพระบรมราชโองการ แต่งตั้งเป็นหัวหน้าคสช.ยืนยันจะใช้ความระมัดระวังในการใช้กฎหมายให้มีความชอบธรรมและเป็นธรรม พร้อมขอให้ทุกฝ่ายอย่ากังวล ซึ่งทางคสช.จะเน้นความชอบธรรมโปร่งใสเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนทุกคน โดยสิ่งสำคัญนับจากนี้คือการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ ที่ได้จัดตั้งองค์กรขึ้นมาดูแล เพื่อการปฏิรูปเดินหน้าสู่อนาคตและนำสู่ประชาธิปไตยอย่างสันติวิถีถาวร ปราศจากความขัดแย้ง
ได้กำหนด ขั้นตอนในการทำงาน ไว้เป็นสองระดับด้วยกันระดับที่หนึ่งเป็นการทำงานของปลัดกระทรวง และทำในนามรักษาการ รัฐมนตรี สำหรับในงานรักษาการทุกงานดังกล่าวจะต้องได้รับการ รับรองจากคณะ กำกับดูแลทั้งสิ้น เรื่องใดที่เกินอำนาจ ได้ต้องส่งให้หัวหน้าคสช.เป็นผู้ อนุมัติเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบงานเดิม เพราะผมทำหน้าที่ รับอำนาจทั้งหมด นะครับในการบริหารราชการแผ่นดินเพราะนั้นก็พยายามจะไม่หลีกเลี่ยง แบบแผนเดิมที่ได้วางไว้นะฮะ คราวนี้ส่วนราชการทุกส่วนก็กำลังเข้ามาประจำ ศูนย์รักษาความเรียบร้อยแห่งชาติ ประจำคณะประสานงานทั้งหมดที่เรามีเจ็ดคณะตามแผนผังโครงสร้างที่ได้ทราบแล้ว ในเรื่องนี้อย่ากังวลนะครับก็จะมีทั้งหน่วยงานพลเรือนตำรวจทหารเข้ามาทำหน้าที่ร่วมกับส่วนราชการพลเรือนเพื่อให้เกิดความถูกต้องชอบธรรมและโปร่งใส เรื่องใดที่ ไม่มีผลกระทบต่อความโปร่งใสและชอบธรรม ก็จะทบทวนก็ไม่ต้องทบทวนก็จะเพียงตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็จะเร่งรัดการดำเนินการเพื่อให้เกิด ผลสัมฤทธิ์โดยเร็วเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกคนนะครับ สำหรับแนวทางในการบริหารราชการที่สำคัญของคสช.ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ภาระสำคัญที่สุดในขณะนี้คือการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ เตรียมข้อกฎหมาย อาจจะเป็นในเรื่องต่างๆทุกเรื่อง เพื่อให้เกิดความถูกต้องในการปฏิบัติงานในทุกมิติทั้งปัจจุบันและเตรียมการสู่อนาคต จัดตั้งองค์กรขึ้นมาดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการปฏิรูป ในทุกๆเรื่องที่เป็นปัญหาเป็นข้อขัดแย้งอยู่ และกระบวนการทางนิติบัญญัติ เพื่อให้สามารถเดินหน้าประเทศไปสู่อนาคตได้ และนำสู่การเป็นประชาธิปไตย อย่างสันติวิธีและถาวร ปราศจากความขัดแย้ง
และการเร่งแก้ไขปัญหาของประชาชนที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติเดินหน้าเห็นเป็นผลทันที คือการเริ่มจ่ายเงินให้ชาวนาที่ร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือก ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม วงเงินล็อตแรก สี่หมื่น ล้านบาท โดยเป็นเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วัน
ก็ไปใช้หนี้แล้วก็จะไปลงทุนเนี่ยงวดต่อไป ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ที่ช่วย
วันนี้ได้แล้วเป็นไง
ดีใจค่ะ
โล่งอก
โล่งอกค่ะขอบคุณทุกคนทุกคน
เหรอ
พูดไม่ออกเลย
ดีใจมาก ก็ยังเล่าให้ลูกฟังว่าโอ้โหแม่นอนไม่หลับเลยเมื่อคืน ดีใจมากที่เราจะได้เงิน
กล่าวโดยสรุปคือประเทศ และประชาชนชาวไทยยังมีปัญหา ซึ่งมากมาย ต้องได้รับการแก้ไขและจัดระเบียบ และจะต้องดำเนินการแก้ไข ทุกอย่างให้ได้โดยเร็ว ที่ผ่านมานั้นเวลาในการแก้ปัญหาของประเทศชาตินั้นได้สูญเปล่าไปกับความขัดแย้งของคนภายในชาติไปมากพอแล้ว เราจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ สำหรับ โรดแมปของคสช.ระยะที่หนึ่ง ช่วงแรกของการควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ จะดำเนินการในเรื่องของการปรองดองสมานฉันท์ให้เร็วที่สุด ในกรอบเวลา สองถึงสาม เดือน นอกจากงานด้านความมั่นคงและขับเคลื่อน ได้เริ่มจัดตั้งศูนย์การปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปทั้งในส่วนกลางและในระดับพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปในระยะที่สอง ทั้งนี้ทุกพื้นที่ต้องเริ่มจากครอบครัว หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด คสช.ได้มอบหมายให้กรมน.รับผิดชอบในการดำเนินการ ทั้งนี้ได้เริ่มรวมกลุ่ม ทุกกลุ่มจากเล็กมาใหญ่ขึ้น เพื่อให้ผู้เห็นต่างได้พบปะพูดคุยกันแต่เนิ่น และมิให้เป็นปัญหาต่อไปในระยะที่สอง รวมทั้งการจัดตั้งคณะทำงานเตรียมการปฏิรูป เพื่อเตรียมการสู่การปฏิบัติให้พร้อมในระยะที่สอง โดยปราศจากความขัดแย้งตั้งแต่บัดนี้ ซึ่งมิได้มีการดำเนินการในเรื่องของการปรับโครงสร้างของส่วนราชการใดๆ หรือเรียกผลประโยชน์ค่าตอบแทนหรือการนิรโทษกรรมใดๆทั้งสิ้น ระยะที่สอง การใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ซึ่งกำลังดำเนินการจัดทำอยู่ในฝ่ายกฎหมาย จะมีการจัดตั้งสภานิติบัญญัติ สรรหานายกรัฐมนตรี ตั้งคณะรัฐมนตรี เพื่อบริหารราชการ ร่างจัดทำรัฐธรรมนูญ พร้อมกับการตั้งสภาปฏิรูป เพื่อปฏิรูปแก้ไขในทุกเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องการ และเป็นที่ยอมรับ โดยน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปี ส่วนที่จะมากกว่าหรือน้อยกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความร่วมมือของทุกพวกทุกฝ่าย หากสถานการณ์เรียบร้อยเป็นปกติ ปฏิรูปสำเร็จปรองดอง สมานฉันท์กันทุกฝ่าย ประชาชนมีความรักความสามัคคีกัน ก็จะเริ่มดำเนินการก้าวเข้าสู่ระยะที่สาม ระยะที่สาม การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ ที่ทุกคนทุกฝ่ายทุกพวกพอใจ กฎหมายมีความทันสมัยในทุกด้าน รวมทั้งกฎระเบียบกติกาต่างๆที่ได้รับการแก้ไข เพื่อให้ได้คนดีสุจริตมีคุณธรรมมาปกครองบ้านเมืองด้วยหลักธรรมาภิบาล สิ่งต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่อาจจะสำเร็จได้โดยเร็ว อย่างที่ทุกคนต้องการได้เลย หากยังไม่มีความสงบเกิดขึ้น การประท้วงด้วยความไม่เข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง และไม่เข้าใจในเหตุผลการควบคุมอำนาจในครั้งนี้ ว่าทำเพื่อประเทศไทยและคนไทยทุกคน ซึ่งจะต้องส่งผลดีต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ และเพิ่มผลประโยชน์ของไทยและมิตรประเทศได้ในอนาคตอันใกล้